สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการพยากรณ์นะครับล่วงหน้านะครับสำหรับเดือนมกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แต่อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วในหลายคลิปนะครับว่าก่อนที่จะรู้นะครับพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมนะครับ ก็ต้องรู้ลัคนาราศีของตัวเองที่ชัดเจนก่อนนะครับ ถ้าท่านใดนะครับยังไม่ทราบนะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ ก็แจ้งชื่อนะครับ วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด แล้วก็จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอสักครู่นะครับ ถ้าอาจารย์ว่างนะช่วงเวลานะอาจารย์ก็จะทำการผูกดวงวางลัคนาให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ว่างยังไงก็รอแต่ยังไงไม่เกินภายในหนึ่งวันนะครับ อาจารย์ก็จะแจ้งกลับนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดเลยนะครับ ก็สามารถนะครับมาเช็ค ดวงชะตาอย่างละเอียดกับอาจารย์นะครับ ได้ที่ แอส ไอ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ ที่เดียวกันนะครับ แล้วก็แจ้งว่าจะเช็คพื้นดวงชะตานะครับ แต่ในส่วนของเช็คดวงชะตานะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ต่อหนึ่งดวงนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รอนะครับคลิปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็อาจจะต้องรอต่ออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการนะครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ เพราะอาจารย์ต้องทำการเช็คนะครับ ตรวจสอบแล้วก็ดูว่ามันมีอะไรที่ผิดพลาดหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อาจารย์ก็ขอฝากข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครที่ติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ก็จะพอทราบอยู่แล้วนะครับว่าช่องทางนี้นะครับเป็น ช่องทางนะครับการพยากรณ์นะครับล่วงหน้าแบบภาพรวมอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนล่วงหน้าแน่นอนนะครับ ท่านใดที่ต้องการจะวางแผนล่วงหน้ายาวๆก็สามารถติดตามชมนะครับในช่องทางนี้ไว้ได้เลยนะครับ กลับเข้าว่ากันนะครับในส่วนการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์นะครับแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานนะครับในช่วงเดือนมกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรนะครับดาวเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ก็ยังอยู่ในเรือนภพพันธุนะครับ ได้คู่มิตรกับเจ้าเรือนนะครับในช่วง ยี่สิบหก ธันวาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สิบเก้า มกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็จะยกเข้าสู่ภพปุตตะนะครับในช่วง ยี่สิบ มกราคม จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าการงานนะครับถือว่าจัดได้ว่านะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแล้วหลังจาก ยี่สิบ มกราคมก็ งานก็อาจจะมีเป็นจ็อบๆแล้วก็จบไปนะครับ แต่ก็ถือว่างานในช่วงเวลานี้ถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมี partner มีหุ้นส่วน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะอย่าลืมว่าดาวใหญ่อีกดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะครับ ก็ยังเล็งนะครับลัคนาราศีสิงห์อยู่นะครับ ได้เกณฑ์พินทุบาทอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของหุ้นส่วนอะไรพวกนี้ก็ต้องดูระมัดระวังนะครับ อย่างรอบคอบนะครับ อย่าประมาทนะครับ แล้วในส่วนของดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็ยังอยู่ในภพสุภะนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ก็ยังถือว่าการงานยังไงก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จไปสู่จุดหมายที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้คาดหวังไว้นะครับ รออีกอึดใจเดียวนะครับ พอเดี๋ยวช่วงเดือนเมษายนนะครับ ดาวพฤหัสบดีก็จะยกเข้าสู่ภพกัมมะแล้วนะครับ จะเป็นอย่างไรก็อย่าลืมติดตามชมคลิปของอาจารย์ต่อเนื่องนะครับ แล้วการงานจัดว่าถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับ ยังพอไปได้ต่อเนื่องนะครับ และการเงินนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วงเดือนมกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะนะครับ ก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธก็ยังโคจรอยู่เรือนภพพันธุนะครับ ในช่วง เจ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง แปด มกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กดุมภะพันธุนะครับ แล้วก็จะยกเข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับ ในช่วง เก้า มกราคม จนถึง ยี่สิบแปด มกราคม แล้วก็จะยกเข้าสู่ภพอลินะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ไปจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นั่นหมายความว่าการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ในช่วงเดือนมกราคมก็ถือว่าไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นะครับ นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีสิงห์แต่ละท่านต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีนะครับ แต่ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพราะว่าท่านใดได้ฟังคลิปนี้แล้ว คุณยังมีเวลาอย่างน้อยๆนะครับ มากกว่า สอง เดือนนะครับ อยู่แล้วนะครับ ในการเตรียมความพร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวนะครับ เตรียมทำรายรับรายจ่ายให้ดีบริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะครับ ยังไงก็ผ่านไปได้ไม่ยากนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเรามาว่ากันในส่วนของคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับ ในช่วงเดือนมกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าใครได้ติดตามคลิปอาจารย์มาอย่างต่อเนื่องก็จะพอทราบดีอยู่แล้วนะครับ ว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับ ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ก็คือดาวราหูนะครับ ดาวราหูตอนนี้ก็โคจรอยู่ในภพมรณะนะครับ ของพื้นดวงชะตานะครับ ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จนถึง สี่ พฤษภาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปัตตนิมรณะ เพราะฉะนั้นนะครับ ช่วงเวลานี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลานะครับ อีกช่วงเวลาหนึ่งที่เป็นบททดสอบนะครับ ที่ต้องดูแลกันและกันนะครับ คู่ครองอาจจะมีมุมมีเกณฑ์ที่เจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยได้ในช่วงเวลานี้ หรือมีมุมมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างกันนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลใดๆนะครับ ให้รู้ไว้ว่า อ๋อ มันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราระมัดระวังนะครับ ให้เราดูแลกันและกันนะครับ แทนที่จะมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ เราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ ช่วงเวลานี้ก็จะผ่านไปได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็เมื่อมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ดูแลกันและกันนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วในหลายคลิปนะครับ ว่าก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมนะครับ ของแต่ละท่านด้วยนะครับ ว่าดาวเดิมของท่านได้ตำแหน่งอะไรบ้าง ได้เกณฑ์อะไรหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มาดูดวงนะครับ หรือมาดูการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ ในช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel เนี่ยก็ต้องรู้พื้นฐานของดวงท่านเองก่อนนะครับ ถึงจะได้นำมาประยุกต์ใช้แล้วก็ดูให้สอดคล้องกับพื้นดวงชะตาของท่านนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วดาวอีกดวงหนึ่งนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ว่ายังมีดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะครับ โคจรมาเล็งลัคนาราศีสิงห์นะครับ ได้คู่มิตรนะครับ กับเจ้าเรือนก็จริงนะครับ แต่เล็งลัคนาตัวเองนะครับ มันเข้าเกณฑ์พินทุบาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีในช่วงเวลานี้นะครับ ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วก็คือเป็นช่วงเวลาอีกช่วงเวลาหนึ่งที่เป็นบททดสอบนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลใดๆนะครับ ก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ แล้วก็ระมัดระวังนะครับ อย่างน้อยมีโอกาสได้มาฟังคลิปนี้แล้ว คุณยังมีเวลาในการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับ อุบัติเหตุของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ถือว่าดาวประจำตัวก็ยังโคจรอยู่ในมุมที่ดีนะครับ ได้คู่มิตรกับเจ้าเรือนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นกังวลในช่วงเวลานี้นะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือพอช่วงตั้งแต่กลางเดือนไปแล้วนะครับ ดาวประจำตัวก็จะโคจรเข้าสู่ภพอรินะครับ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความไม่ประมาทนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีๆ หากมีอาการไม่ค่อยดี หรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็ปรึกษาแพทย์นะครับ พบแพทย์ แล้วก็นอนให้เพียงพอนะครับ อย่าได้เอาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็ไม่ต้องเอาเก็บมาคิดหรือเก็บมาเครียดนะครับ ในช่วงเวลานี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ แล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ระมัดระวังอย่าประมาทเด็ดขาดในสิ่งที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆคนโชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ